เซสชั่นหมดอายุต้องเฮ็ดจั่งใดไปเบิ่งกันเลยจ้า เซสชั่นหมดอายุเป็นหยังคือเซสชั่นหมดอายุเนาะค่ะ เกิดจากเฮาไปกดติดตามเพื่อนหลายเกินไปเนาะค่ะก็สิเฮ็ดให้เซสชั่นหมดอายุนะคะสองก็จะเป็นคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์เพื่อนๆหลายเกินไปก็เป็นไปได้เด้อค่ะ พี่น้อง ไปกดติดต่อกันเกินไปเนาะค่ะ กดหลายเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮาสิแก้ได้จั่งใด มื้อนี้ก็มีวิธีแก้นะคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า เซสชั่นเบิดอายุอย่าเพิ่งไปกดตกลงเด้อค่ะ ถ้าไผตกลงก็ทำตามนี้เลยจ้า ขั้นแรกเนาะค่ะเฮาเข้าไปที่ตั้งค่าก่อนนะคะ ให้หาคำว่าตัวจัดการแอปนะคะ หาเห็นแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยเด้อจ้า เสร็จแล้วก็จะเห็นคำว่ารายการแอปนะคะ กดเข้าไปเลยเด้อจ้า พอเฮากดเข้าไปแล้วก็จะเห็นเนาะค่ะแอปต่างๆหลายเนาะค่ะให้เฮาหาแอป Facebook เนาะค่ะถ้าเห็นแอป Facebook เสร็จแล้วให้กดเข้าไปเลยเด้อค่ะ ให้หาคำว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลนะคะพยายามหานะคะ มันก็สิอยู่ข้างบนสุดนะคะบางคนก็สิอยู่ข้างล่างหรืออยู่กลางนะคะ แล้วแต่โทรศัพท์ของแต่ละคนเนาะค่ะว่าใช้รุ่นใดเนาะค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเฮาก็กดเข้าไปเลยเนาะค่ะ ก็สิเห็นคำว่าข้อมูลค่ะ แล้วก็ cache นะคะคำว่าล้าง cache อยู่ข้างล่างเนาะค่ะสิเห็นบ่ค่ะล้าง cache เนาะค่ะเฮากดเข้าไปเลยเด้อค่ะ ล้าง cache ล้างข้อมูลเนาะค่ะ กดเข้าไปเลยเด้อจ้า พอเสร็จแล้วนะคะล้าง cache ล้างข้อมูลเสร็จแล้วนะคะเฮาก็ออกนะคะแล้วก็เปิดไปที่ Facebook ใหม่เนาะค่ะก็สิให้ Facebook ก็สิให้ใส่มีอีเมล บางคนก็จะใส่อีเมล บางคนก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือเนาะค่ะล็อกอินเข้าไปเนาะค่ะเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าใช่เสร็จแล้วเราก็เบิ่งเนาะค่ะว่าชื่อใดเป็นชื่อ Facebook ของเราก็กดเข้าไปเนาะค่ะ พอเราเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เขาก็สิบอกว่าอนุญาตให้ใช้แอปเราก็กดคำว่าอนุญาตเนาะค่ะอันที่เราล้าง cache เสร็จแล้วนะคะ message ก็จำเป็นที่ต้องล้าง นะคะ ต้องลบ message นำเด้อค่ะ เพราะว่าหยังติค่ะ เพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกันกับFacebook ของเราเนาะค่ะ message นะคะ เราลบเสร็จแล้วเราก็จั่งติดตั้งใหม่เนาะค่ะ มาเบิ่งวิธีการลบแล้วก็วิธีการติดตั้งใหม่อีกเทื่อหนึ่งเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปคือเก่านะคะ เข้าไปที่ตั้งค่านะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ก็หาตัวจัดการแอปเหมือนเก่าแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็สิเห็นรายการแอปนะคะ กดเข้าไปเลยจ้า ก็สิเห็นรายการแอปต่างๆนะคะ ที่อยู่ในหันเนาะค่ะ แล้วก็ให้เฮาหา คำว่า message นะคะ เป็นรูปที่เฮาคุยกันนะคะ เป็นรูป message นะคะ ถ้าเห็นแล้วก็ให้กดเข้าไปนะจ้า ก็สิเห็นคำว่าลบนะคะก็ลบเลยนะคะเสร็จแล้วก็ออกไปเลยนะคะ พอเราลบ message แล้วเราต้องกลับมาตั้งค่า message ใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เข้าไปใน Play Store ได้จ้า เสร็จแล้วเราก็ค้นหาคำว่า message นะคะ ถ้าบ่มีเราก็พิมพ์เข้าไปนะคะคำว่า message นะคะ จะเห็นคำว่าตั้งค่านะคะ ตั้งค่าให้กดเข้าไปเลยนะคะแต่ว่าของออมมันจะเป็นอัปเดตนะคะ เพราะว่าออมตั้งค่าไปแล้ว แต่เพียงแต่แค่อัปเดตเนาะค่ะ ถ้าของเพื่อนๆก็ให้กดคำว่าตั้งค่านะจ๊ะ พอตั้งค่าเสร็จแล้วเฮาก็ให้หาเฟซบุ๊กของเฮาเนาะค่ะชื่อ Facebook ของเฮาที่เฮาใช้เนาะค่ะเป็นชื่อของเฮาเฮาก็กดเข้าไปเลยค่ะ เพิ่นก็จะบอกว่าอนุญาตให้ใช้รูปภาพใส่อีหยังนะคะเฮาก็กดคำว่าอนุญาตเลยเด้อจ้าพอเสร็จแล้วเฮาก็ออกมานะคะ message กับเฟซบุ๊กก็จะใช้ได้แล้วจ้า เป็นจั่งใดกันจ้างงกันบ่ค่ะยาวกันบ่ก็ยาวจักหน่อยเนาะจ้าเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดผิดกฎเพิ่นเฮาก็เลยต้องได้แก้เนาะค่ะเฮาก็ต้องได้แก้หลายจักหน่อยนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นอย่าพากันเฮ็ดผิดกฎเพิ่นเด้อค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงสิมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเนาะจ้าสามารถแก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆได้นะคะ จ้าจั่งใดมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะจั่งพ้อกันคลิปหน้านะคะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า